ก็ทีแรกเราทำการ slope ขึ้นไปก่อนนะครับผมจากพี่ๆเห็นนะครับ slope ขึ้นไปก่อนแล้วเราทำการตัด berm อีกทีหนึ่งหรือว่าตะพักนะฮะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า berm ภาษาไทยเขาเรียกว่าตะพักนั่นเองนะครับ ดินต่างๆตัวนี้เราก็จะทำได้หมดเลยนะครับขุดแยกหน้าดินมากองไว้ตรงนี้ก่อนก่อนที่เราจะมากลบตรงนี้คืนนะครับ ข้อดีของการทำตะพักนะครับก็ก็คือเวลาดินสไลด์จากที่สูงนะฮะที่ฝนตกลงมาจะไม่มากลบตาน้ำตรงนี้เลยนะครับจะไปตกตะกอนหรือว่าค้างอยู่ที่ berm ก่อนนะครับตอนนี้นะครับเราได้ทำการตกแต่งนะครับเขาเรียกว่า slope นะฮะใช้วิธีการ slope หลังปุ้งกีนะครับกดดินให้แน่นนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านเลยนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเก่งปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะฮะการตกแต่ง บ่อน้ำโมเดลนะครับ ของทีมงานของเรานะฮะกับรถขุดนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะรถขุดใหม่ๆตัวนี้นะครับ CAT สามสองศูนย์ จี ซี นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับจาก Cat นะครับ มาชมทีมงานของเราทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการตกแต่งนะครับเขาเรียกว่า slope นะฮะใช้วิธีการ slope หลังปุ้งกีนะครับกดดินให้แน่นนะครับ รีดให้เนียนๆนะครับผม เนี่ยนะครับ รีดให้เนียนๆนะครับ ก็มี เทคนิคนะฮะของการขุด slope นะครับเนี่ยนะฮะ ดินก็จะแน่นเลยนะครับผม ก็ทีแรกเราทำการ slope ขึ้นไปก่อนนะครับผมจากพี่ๆเห็นนะครับ slope ขึ้นไปก่อนแล้วเราทำการตัด berm อีกทีหนึ่งหรือว่าตะพักนะฮะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า berm ภาษาไทยเขาเรียกว่าตะพักนั่นเองนะครับ ข้อดีของการทำตะพักนะครับก็ก็คือเวลาดินสไลด์จากที่สูงนะฮะที่ฝนตกลงมาจะไม่มากลบตาน้ำตรงนี้เลยนะครับจะไปตกตะกอนหรือว่าค้างอยู่ที่ berm ก่อนนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า berm ตัวนี้เราตัดเรียบร้อยนะฮะเรารอให้ แห้งๆเดี๋ยวเราก็จะมา slope อีกทีนึงให้สวยงามนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้หน้างานของจริงเลยนะครับ เนี่ยนะครับ อ่ะมาดู ข้อดีของ berm ก็คือการที่จะให้อ่าพวก พืชนะครับหรือว่า ลายแดงแพลงก์ตอนต่างๆนะครับหรือว่าปลาขนาดเล็กเนี่ยขึ้นมาอาศัยอยู่ได้นะครับ ข้อดีของ berm นะครับ การขุดโคกหนองนาโมเดลเนี่ยนะครับเราจะขุดเป็น step step ออกไปนะครับ เนี่ยนะครับการขุดแยกหน้าดินต่างๆตัวนี้เราก็จะทำได้หมดเลยนะครับขุดแยกหน้าดินมากองไว้ตรงนี้ก่อนก่อนที่เราจะมากลบตรงนี้คืนนะครับ ส่วนของตรงนี้เรายังไม่ทำ berm นะฮะเรา slope ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ berm กันนะครับ เนี่ยนะครับผมวิธีการ ขุดนะครับผมก็ หลักๆเลยคือ มือต้องนิ่งนะครับใจต้องเย็นนะฮะใจเย็นๆนะครับเวลาทำงานนะครับ เราทำงานถ้ารีบร้อนเกินไปเนี่ยนะครับ การรีดนะครับของดินอาจจะผิดพลาดได้นะฮะการรีดของดินแบบนี้เราควรรักษาดินเก่านะฮะ รักษาดินเก่าคืออะไรดินเก่าก็คือดินที่เราขุดมาแล้วนะฮะแต่เราไม่ได้ถมไปใหม่อย่างเงี้ยนะฮะดินที่เราขุดนะฮะคง มันยังคงในเรื่องของรากไม้นะครับวัชพืชต่างๆซากพืชซากสัตว์นะครับยังคงอยู่ จะไม่ทำให้ดินแตกนะครับ เรามีแต่รีดนะครับรีดให้แน่นกว่าเดิมนะครับเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องควรระวังนะครับกับการขุดบ่อน้ำนะครับ ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะฮะที่ว่าจะไม่ให้บ่อเนี่ย พังทลายง่ายนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ต้องรีดแบบนี้นะครับสัก สองสาม รอบนะครับพอได้ส่งแล้วเราก็จะมาตัด berm กันนะครับ มาชมฝั่งนี้นะครับ เนี่ยนะตรงนี้เราตัด berm เรียบร้อยนะครับ อันนี้เรายังไม่เก็บงานนะฮะเดี๋ยวเราตากดินให้แห้งก่อนนะครับ ความลึกของบ่อนี้นะครับบังเอิญว่าจะขุดสักห้าเมตรนะครับแต่บังเอิญเจอไปเจอหิน หินภูเขาไฟนะครับหรือว่าหินภูเขานั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับเสียงโป๊กเลยนะครับก็ขุดได้อยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะครับ สังเกตได้เลยว่านะครับผมตรงนี้จะเป็นภูเขานะครับเขาพระเอกนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นเขาพระเอื้องพระเยื่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ติดภูเขานะครับบางพื้นที่เราขุดไปเงี้ยจะเจอหินนะครับหินจะ ผุดขึ้นมานะครับเป็นบางพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็ขุดได้เป็นสิบเมตรนะครับอ่า ก็คือเราจะไม่สามารถที่จะ กำหนดความลึกของพื้นที่ได้นะครับเราต้องขุดดูหรือว่าใช้เครื่องตรวจจับวัดนะครับ บางพื้นที่ขุดได้เป็นสิบยี่สิบเมตรนะครับบางพื้นที่ขุดไปเจอหิน ก้อนใหญ่นะครับขุดได้ สองถึงสาม เมตรสี่เมตรก็มีนะครับอันนั้นขึ้นอยู่กับภูมินะครับ ภูมิพื้นที่ภูมิสังคมแต่ละพื้นที่นะครับก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เราไม่สามารถที่จะให้รถขุดของเราเนี่ยขุดทะลุชั้นหินไปได้นะครับ แต่ถ้าเป็นดินดานดินหินอุ้มน้ำอะไรเงี้ยนะฮะรถขุดสามารถที่จะขุดลงไปได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นหินแบบ หินก่อสร้างบ้านเลยพวกเนี้ยนะฮะโอ้โหรถขุดของเราก็จะ ทำการขุดไม่ได้นะฮะต้องใช้หัวเย็กต้องใช้วิธีการระเบิดเท่านั้นนะครับ พูดถึงการระเบิดเนี่ยก็ผิดกฎหมายนะฮะต้อง เดินเรื่องมากมายนะฮะการเย็กหินตัวนี้ก็จะเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปชมข้างล่างนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับที่จะติดต่อสอบถามการขุดกับ ทีมงานของเรานะครับผมทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามกับผมได้นะครับ โทรมาหาผมเลยนะครับผม ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง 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 หก สาม นะครับหรือว่า แอดไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะมี คิว อาร์ Code ไลน์ขึ้นมานะครับ ให้พี่ๆนะครับได้มาแอดไลน์กันนะครับมาสอบถามกับผมได้นะครับผม เกี่ยวกับงานขุดบ่อน้ำเลี้ยงปลานะครับทำการเกษตรต่างๆโคกหนองนาโมเดลนะครับก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับแม้แต่งานถมที่ clearing พื้นป่านะครับ การ clearing พื้นป่านี้ก็ขอเป็นป่าที่ถูกกฎหมายนะครับผมเช่นมีโฉนดมีเอกสารสิทธิ์เรียบร้อยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เอกสารสิทธิ์เรียบร้อยนะฮะมีโฉนดเรียบร้อยนะฮะ เราทำการขุดหรือว่าล้มต้นไม้ได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แต่เราต้องไปแจ้งนะฮะหน่วยงานนะครับ ความลึกตรงนี้นะครับอยู่ที่คร่าวๆก็น่าอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินมารีดอีกทีนึงนะครับ ก็คนขุดเนี่ยนะฮะ มีฉายาว่าความจกนะฮะเนี่ยนะฮะฉายาของคุณพี่เขานะครับ ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับรถขุดเลยทีเดียวนะครับ ประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีนะครับ กับการขุดบ่อน้ำขุดโคกหนองนาแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับรถขุดนะฮะ พูดถึงเงินเดือนนะฮะพูดถึงอัตราจ้างของรถขุดเนี่ยนะฮะแต่ละเจ้าก็จะจ้างแตกต่างกันออกไปนะฮะ ก็ใช้นะครับการประเมินจากงานที่ทำนะครับว่า ทำยากทำง่ายนะครับฝีมือแค่ไหนนะครับ เนี่ยนะต้องใจเย็นนะการรีดดันน้ำออกไปนะครับเพื่อจะ ไม่ให้มีดินเลนนะครับ ก็ต้องใจเย็นระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาชม นะฮะคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็จะขอตัวจบคลิปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ทีมงานเราด้วยนะครับผมปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาอัปเดตหน้างานแล้วกันนะฮะให้ พี่ๆดูนะครับว่าหน้างานตรงนี้จะคืบหน้าไปถึงไหนแล้วตอน ตอนนี้เราทำได้สักประมาณ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเดี๋ยวได้สัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะมาบินโดรนให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ